ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมเลียวเชรวิทย์ในช่องราชาโพดี้กันอีกแล้วนะครับ ก็ เอ่อวันนี้เราก็จะกลับมาทำคลิปกันอีกแล้วนะครับ ก็คลิปที่เราจะมาทำกันในวันนี้ก็คือการ test เกมนะครับ Free Fire นั่นเองนะครับ พอดีว่ามีคนขอผมโคตรเยอะ เยอะมากๆนะครับ ก็นั่นแหละนะครับ คือมันเยอะมากๆนะครับ ก็คือคลิปนี้ผมก็อัดเป็นคลิป อี พี สอง ที่ต่อมาจากคลิปที่รีวิวคอมโดยไม่ใช้การ์ดจอนะครับ ว่าที่ผมทำคลิปที่เขียนว่ารีวิวคอมโดยไม่ใช้การ์ดจอ มันจะเล่นเกมได้ไหม สรุปก็คือเล่นได้นะครับ แต่ว่าก็นั่นแหละนะครับ มันก็เราก็ไม่สามารถที่จะปรับภาพแบบสวยๆดูได้นะครับ เพราะว่าคือเราต้องเข้าใจนะครับว่า detail เกมในคอมมัน เวอร์วังอลังการมากๆนะครับ โอเคนะครับผม ก็คอมไม่มีการ์ดจอสรุปก็คือมันเล่นเกมได้นะครับ แต่ว่าเราก็ไม่สามารถปรับภาพสวยๆได้เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ frame rate มันก็อาจจะไม่ได้ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเหมือนเวลาเราเอาการ์ดจอมาใส่นะครับ ก็คือถ้าเราใช้การ์ดจอ onboard เนี่ยหรือว่าใช้ ซี พี ยู เล่นเนี่ย มันก็จะกินแรมพอสมควรนะครับ ถ้ามีแรมแค่สี่กิกแล้วไม่มีการ์ดจอแล้วใช้ ซี พี ยู ประมวลผลเนี่ย คือเราก็ต้องเข้าใจว่าเวลาเราประมวลผลกราฟิกเหมือนเวลาเราใช้ดูการ์ดจอมันก็จะมีการ์ดจอแบบหนึ่งศูนย์หกศูนย์ สามกิก หนึ่งศูนย์หกศูนย์ หกกิกเนี่ยนะครับ ก็คือถ้าเราใช้การ์ดจอ onboard มันก็จะใช้แรมในคอมของเรา คือถ้ามีแรมสี่กิกเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่รอดครับ ถ้าไม่มีการ์ดจอเล่นนะครับ ก็คือถ้าจะใช้การ์ดจอ onboard ก็แนะนำแรมแปดกิกขึ้นไปครับ เพราะบางทีเผลอๆเสียบการ์ดจอแล้วมีแรมแค่สี่กิกบางทียัง lag เลยครับ ลองไปหา benchmark ดูเอาเองแล้วกันนะครับผม ก็วันนี้เราก็จะไม่พูดนอกเรื่องนะครับ เพราะว่าเราก็จะมาอยู่กับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ตัวนี้ก็สเปคของเรานะครับ ก็จะเป็น Core ไอ สาม หกหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับผม ก็จะเป็น ไอ สาม Gen หก นะครับ อ่ะโอเคนะครับ เมนบอร์ดนะครับเป็น แซด สองเจ็ดศูนย์ นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ผมก็ใช้แรมเป็น HyperX Predator นะครับผมแปดกิกนะครับผม bus ก็ตัวนี้ผมก็ โอ ซี ไปอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย นะครับ ใครอยากดูคลิปที่ผม โอ ซี ก็หาดูในช่องผมได้นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกัน ก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเล่นกันดูนะครับผม โอเค ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเกมที่เราปรับในวันนี้เป็นยังไงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามา test กันดีกว่าครับ ก็เดี๋ยวให้ดูสเปคนะครับ เอาค้างเลยนะครับ จังหวะนี้ เอา ค้างเลยนะครับ เอา จังหวะนี้คือค้างเลยนะครับ อ่ะ property นี่นะครับผม ผมก็เป็น ไอ สาม หกหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับผม สามจุดเจ็ดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ แรม แปด กิกนะครับ บัส สามพันเจ็ดร้อย นะครับ ก็ ซี พี ยู กับบัสแรมก็จะเป็นตัวหลักในการประมวลผลนะครับ บางคนก็เก็บเกมไว้ใน เอส เอส ดี ก็ทำให้มี ความลื่นขึ้นมานะนะครับ นิดหน่อยนะครับ แต่บางเกมก็ช่วยเยอะนะครับ ไอ้พวกเกมที่มันมี object เยอะๆนะครับ มาดูการตั้งค่าของผมนะครับ ผมก็ตั้งตามนี้เลยนะครับ นี่คือเล่นในเกม Loop นะครับ เห็นไหมนะครับ ก็ DirectX เปิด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 นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ นี่ก็ตั้งเป็น auto หมดเลยนะครับ ที่เหลือ อันนี้ความละเอียดเป็น หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ ผม หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ไอที่มันแนะนำมันบอกว่าควรจะเป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกหกศูนย์ นะครับ อันนี้เราเล่นในโหมด Windows Windows Mode นะครับ Windows Borderless Mode นะครับ เราไม่ได้เล่นในแบบ Full Screen นะครับ ผมว่า Full Screen มันก็ทำให้แหลกขึ้นนะครับ เราก็เล่นแบบไม่ต้องเต็มจอก็ได้นะครับ ถ้าอยากเล่นเต็มจอก็กด เอฟ สิบเอ็ด ไปนะครับ หรือกดตรงนี้ก็ได้เนี่ย กดตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่แนะนำให้เล่นแบบเต็มจอนะครับ เอฟ สิบเอ็ด ป่าวะไม่รู้นะครับ น่าจะ เอฟ สิบเอ็ด อะไรนะครับ <coughs> เจ็บคอครับช่วงนี้อัดคลิป อันนี้ก็ไม่ได้เล่นแรงนะฮะ เพราะว่าผมมา test เกมให้ดูเฉยๆ ผมไม่ได้มาเล่นเกม cast เกมอะไรให้ดูนะครับผม ผมก็ทำตามคำขอของผมนะครับ ทำตามสัญญานะครับ เราจะทำตามสัญญานะฮะ ก็ตอนที่เดินเดินก็ลื่นๆนะครับ ยังไม่ยังไม่มีอาการกระตุกเลยนะครับ คือใครที่ใช้สเปคต่ำกว่าผมนี่ก็ไม่ เอ่อ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ก็ใครที่ไม่มั่นใจยังไงก็เขียนสเปคมาก็ได้นะครับ แต่ว่าก็ยังไม่มีอาการกระตุกเกิดขึ้นเลยนะครับแป๊บนึงนะ ผมนั่งแบบ โอ้ย นั่งแบบรันทดมากครับ ก็อันนี้จะมา test นะครับ เพราะว่าคือผมเห็นส่วนใหญ่ที่เขามาดูคลิปเขาก็เอาไปเล่น Free Fire นะครับ มีแต่คนถามผมเต็มไปหมดเลยนะครับ ผมก็เดี๋ยวจะ test ให้ดูแล้วกันนะฮะว่ามันเล่นได้จริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอันนี้ผมก็ลองเล่นไปดูแล้วแหละนะครับ ก็เนี่ยนะครับ ยังไม่มีอาการกระตุกอะไรเลยนะครับ นะครับ ล็อกเมาส์ไงวะ เนี่ย นี่ไงล็อกแล้วเนี่ยนะครับ ยังไม่เนี่ยมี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 กระตุกไปสองทีเมื่อกี้นะครับ น่าจะเป็นการแบบโหลดฉากนั่นแหละนะครับ เนี่ยนะครับ ไม่ไม่แหลกเลยนะครับ ลื่นๆเลยนะครับ ลงเลยแล้วกันนะครับ นี่ก็มีแมวมาด้วยนะครับ แต่ก่อนผมเล่นบ่อยมากครับ Free Fire แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเล่นแล้วนะครับ แต่ใครอยากชวนผม cast เกมอะไร stream เกมอะไรก็ทักมาได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวมีสอบเข้านะครับ ก็รอติดก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวก็จะทำ vlog ไปโรงเรียนแล้วกันนะ เพราะผมยังก็ยังไม่เคยทำเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรอสอบติดก่อนแล้วกันนะครับ เพราะผมก็ยังไม่บอกนะครับ ว่าที่ไหนกลัวผิดหวังนะครับ เพราะมันก็คนสอบเยอะมากๆนะครับ เป็นโรงเรียนที่แบบติด top ของประเทศนะนะครับ อุ้ย ผมก็เลยไม่ค่อยว่างมาทำคลิปนะครับ โอเค เมื่อกี้มันไม่ได้ล็อกเมาส์นะ ผมก็เก็บเก็บไปก่อนแล้วนะครับ เมื่อกี้ใครมายิงก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าเกมน่าจะเดือดอยู่นะนะครับ ได้ปืนกลก็สบายแล้วนะครับ แต่รู้สึกว่า อุ้ยชีต เจ็บคอมากตอนนี้ ไม่ได้เป็นโควิดนะครับ แต่เจ็บคอมาก อ่า เนี่ยนะครับ ยังไม่มีอาการแหลกอะไรเลยนะครับ ทำไมมันเร็วจังวะ ลด ดี พี ไอ แป๊บนึงนะครับ เร็วจังเลยนะครับ โอเค ไป ผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ เกมนี้ กดหนึ่งนั่นนะครับ ใช้ ยู เอ็ม พี อะครับ ใช่ป่ะ ยู เอ็ม พี โอเค นี่มี scope อยู่นะครับ อุ้ยชีต นะครับ ก็คือมันไม่แหลกนะครับ บอกงงว่าผมเล่นไม่เก่งนะ ใครที่มาบอกผมกากก็บอกตรงว่าผมไม่ได้เล่นเกมนี้เป็นประจำนะครับ ผมมา test ให้กับ เอ่อ เอฟ ซี ผมดูนะ เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ นี่ไง สแกนติดแล้วนะ อ้าว ยิงแล้วหนีครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าไม่แน่จริงนะฮะ ใช่อะไรเนี่ย เฮ้ย ทำไมเมาส์มันไม่ล็อกวะ เกมลูปนี่ผมว่ามันบั๊กบ่อยมากเลยนะ บอกตรง บอกตรงว่าเกมนี้ไม่ได้เราไม่ได้เน้นค่าครับผม นะครับ ก็คือสรุปก็คือมัน มันไม่แหลกนะครับ มันเล่นได้นะครับ ปกติเลยนะครับ แต่เกมนี้ผมจะตายๆไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่า เจ็บคอมากนะครับ นะครับ เนี่ยนะครับ แตกนะครับ จนได้นะครับ ก็คิวไม่ได้สักคนครับผม ผมบอกแล้ว เจ็บคอมากนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ยี่สิบต่อห้าสิบก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ สรุปก็คือเล่นได้ครับ ไม่แหลกครับ ปรับ พันแปดสิบ พี Windows โหมด Borderless นะครับ เนี่ยแบบผมเนี่ยที่มันมีไอ้ขอบอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมีขอบนะครับ ถ้ามัน Full Screen มันจะเป็นแบบนี้นะครับ Full Screen จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าผมเชื่อว่ามันน่าจะลด ลด เอฟ พี เอส ลงมาได้เยอะนะครับ ก็ เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมลงไปกินยาก่อนนะครับ พอดีเจ็บคอมากนะครับ เอา กดออกนะครับ เอฟ สิบเอ็ด ออกนะครับ แต่ว่าคือถ้าเราใช้การ์ดจอ on board เนี่ย มันคือมันจะดึงแรมไปใช้เยอะมากนะครับ ก็แนะนำว่าถ้างบน้อยๆก็ซื้อหนึ่ง เอ่อ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti อาร์ เอ็กซ์ สี่เจ็ดศูนย์ อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ หรือว่า จี ที เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ Ti จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ กับ เจ็ดห้าศูนย์ Ti ผมแนะนำให้ไปเล่น เจ็ดห้าศูนย์ Ti มากกว่านะครับ แต่สภาพมันก็จะเก่าๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่าราคาก็ช่วงนี้การ์ดจอแพงครับ อย่าเพิ่งซื้อครับ แต่ถ้ามีงบแบบ สองสามพัน ก็ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti ห้าเจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดศูนย์ นะครับ แต่ถ้างบน้อยๆแบบพัน พันห้า พันหก อย่างเงี้ยก็ไป เจ็ดห้าศูนย์ Ti นะครับผม ก็เป็นประมาณนี้แล้วกัน แต่ว่าแนะนำว่าให้เก็บไปเล่น เอ่อ หกศูนย์ ไม่ก็ ห้าเจ็ดศูนย์ เลยดีกว่านะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็ สวัสดีครับ